สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่หนุ่มคงกระพัน official นะครับ EP นี้ครับจะพาท่านผู้ชมไปพบกับบุคคลท่านหนึ่งครับ เขามีประสบการณ์นะฮะการพบเจอและเห็น UFO หรือว่าจานบินจากต่างดาวมามากมายนะฮะเป็นประสบการณ์ตรง และแน่นอนว่าเรานำเสนอเรื่องราวของ UFO และมนุษย์ต่างดาวไปนะครับ ก็มี FC นะฮะถามกันเข้ามามากมายว่าทำไมไม่ชวนบุคคลท่านนี้มา
ผมเป็นคนบ้าในสายตาคนอื่นมาตลอดระยะเวลาเป็น20
ครับ
ปี
มนุษย์ต่างดาวที่ลุงเชิดติดต่อกินอะไรเป็นอาหารแล้วอยู่ยังไงอะไรไง
จำได้ว่าลูกเคิร์ฟไม่รู้หน้าตาเป็นไงด้วย
สื่อสารเพื่อที่จะให้เขามาให้เห็นเนี่ยทำยังไงฮะ
ใช่ การจะพบเจอเนี่ยต้องมีคนเป็นตัวเชื่อมคนบอกว่าเฮ้ยทอฟฟี่จุดธูปเรียก UFO ไม่ใช่ผมทำให้ดูวิธีการของผมนะครับ
ครับ
เผื่อใครอยากจะลองเพราะผมเชื่อว่าทุกคนทำได้แหละคำถามที่ค้างคาใจอ่ะจะได้หมดข้อคอรหาหมดข้อสงสัยว่ามันมีหรือไม่มีช่วยกันนึกอย่างนี้นะพี่นะเดี๋ยวผมนึกด้วยมันสมาธิหากันอันนี้ แล้วแต่ความเชื่อนะ
ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน .com หรือเข้าไปที่ Line @บางอ้อหรือ QR Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ และตอนนี้เขาก็อยู่ที่นี่แล้วนะครับหนุ่มคงกระพัน official ก็ต้องขอต้อนรับนะฮะน้องทอฟฟี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มครับสวัสดีครับ
ทอฟฟี่ 3.50 บาทนะฮะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะได้มานั่งตรงนี้แล้วเพราะว่าดูรายการพี่หนุ่มตลอดครับ
เฮ้ยจริงป่ะ
ดู ย้อนไปหลายๆ EP มาเริ่มดูเรื่อง UFO นี่แหละ
ครับ
ช่วงที่เป็นกระแสที่คนสนใจเยอะๆ
ครับ
ก็จะมีหลายๆช่องทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
UFO
ครับ
ผมก็จะเป็นคนหนึ่งที่ชอบไปตะเวนดูช่องนู้นช่องนี้ว่าเขาเชื่อไหมเขารู้สึกยังไงเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ครับครับ
จะชอบดูกระแสเอ้ยเห็นช่องพี่หนุ่มทำมีพี่พีทมาออกผมก็นั่งไล่ดูแล้วก็มีพี่หนุ่ยอาจารย์วัฒนามาออกผมก็ดูจนครบแล้วก็นั่งนึกว่าเฮ้ย น่าไปนั่งคุยกับพี่หนุ่มบ้างอะไรเงี้ย
จริงเรื่อง UFO นะก็ไม่น่าเชื่อว่า
ครับ ครับ
จะได้มาเจอกันจริงๆก็เห็นทอฟฟี่มานานแล้วนะครับที่ทำเรื่องนี้แล้วก็จริงๆแล้วตัวพี่หนุ่มเองเนี่ยก็สนใจเรื่อง UFO มนุษย์ต่างดาวมานานพูดกันตรงๆว่าตั้งแต่เจอกับอาจารย์วัฒนาพี่หนุ่ยเนี่ยตั้งแต่รายการย้อนรอยนะ
ครับ ครับ โอ้โหนานมาก
เกือบ20 ปี
โอ้นี่วนกลับมาเจอกันใหม่อีกรอบหนึ่ง
ไปเขากะลานะครับจนมาช่วงที่ผ่านมาที่มีการพูดถึงเรื่องมนุษย์ต่างดาว
ครับ
นะก็เชิญพี่พีทมาก็มีผู้คนสนใจดูมากมายเลยก็อ่ะพี่พีทก็บอกว่าเฮ้ยหนุ่ม
ครับ
ต้องคุยกับกลุ่มเขากะลา
ครับ
นะครับเสร็จแล้วก็มาจนถึงทอฟฟี่นี่แหละนะฮะส่วนหนึ่งก็
ครับ
FC บอกว่าเฮ้ยพี่ต้องพี่ทอฟฟี่แล้วงานนี้นะฮะทอฟฟี่นี่ทำไมถึงได้สนใจเรื่อง
ยินดีครับ
UFO มันมีความสนใจเรื่องนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่ประถมเนี่ยคือเราชอบวาดรูปเนาะตอนที่วาดรูปก็จำความได้ป
ครับ
.5 ป .6 เนี่ย
ครับ
เราก็เริ่มวาดรูปยานอวกาศละวาดรูปพวก UFO แบบวาดง่ายๆวงรีปุ๊บแล้วก็มีข้างบนอย่างเงี้ยแค่นั้นมีแสงลงมาปุ๊บ
ครับครับ
แล้วก็เป็นตัวคนอะไรเงี้ยชอบอย่างนั้นมาตั้งแต่แรกแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็มาจริงจังตอนมัธยมเนี่ยจะเข้าร้านหนังสือก็จะดูแต่อย่างเดียวเลยคือดูเรื่องหนังสือพวกแปลกพวกหนังสือลึกลับอะไรพวกนี้อารมณ์ที่มันเขียนเกี่ยวกับเรื่องต่างดาวมนุษย์ต่างดาวอะไรเงี้ยณยุคนั้นเนี่ยมันช่องทางการดูพวกนี้
ครับ
ทีวีเขาไม่ค่อยนำเสนอ หนึ่งคือมันไม่มีเลยนะครับเพราะว่า
ไม่มีนะมั้ง ไม่มี
3579เนี่ยเขาไม่พูดเรื่องนี้เพราะว่ามันเป็นความเชื่อ
ครับ
ที่ค่อนข้างจะอธิบายให้คนเชื่อยากเขาก็เลยไม่เล่นเรื่องนี้กัน
ครับ ครับ
เราก็จะหาได้แต่ในหนังสือ
ครับ
ไม่รู้ว่า เราไม่เข้าใจว่าทำไมเราถึงชอบเหมือนกันนะครับจุดเริ่มต้นเนี่ยบอกไม่ถูกเลยว่าทำไมถึงชอบทำไมถึงสนใจแต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่หนุ่มน่าจะนำเสนอไปแล้วที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง
ครับ ครับ ครับ
ที่เขามากัน
ด็อกเตอร์เทพนมเมืองแมน
ใช่ครับ ผมอยู่ในยุคนั้นพอดีแต่ผมอะยังเด็กอยู่ยังไม่สามารถเดินทางเข้ากรุงเทพด้วยตัวเองลำพังได้
ครับ ครับ เฮ้ยติดตามข่าวเรื่องนั้นเหรอ
ใช่ดูทีวีครับเพราะว่าตอนนั้นออกทีวีแล้วมีทีวีแล้วข่าวทำข่าวแล้วเฮ้ย
ครับครับ ครับ
โอ้โหฮือฮามากในช่วงนั้นมีข่าวเรื่องจานบิน UFO มาปรากฏให้เห็นแล้วก็มีคนติดต่อสื่อสารได้ดีใจมากตื่นเต้นเฝ้ารอว่าสักวันหนึ่งเนี่ยเราจะเข้าไปใกล้ชิดกับด็อกเตอร์แต่ละท่านหรือเพื่อที่จะไปสอบถามข้อมูลหรือไปให้เรามันกระจ่างสักทีว่าเขามีจริงไหมอะไรเงี้ย
ครับ ครับ ครับ
แล้ววันนั้นก็มาถึงก็คือวันที่คุณลุงเชิดก็คือคุณพ่อของอาจารย์วัฒนาอาจารย์สมจิตเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ท่านอยู่หมู่บ้านปวีนวิลล่าที่สิงห์บุรีผมเป็นคนชัยนาทซึ่งมันใกล้กัน40
ครับ เอา
โลอะไรเงี้ย
เออ
นี่แหละโอกาสของเราแล้วเพราะว่าเราน่าจะเดินทางได้โดย
เออเออ ตอนนั้นก็ยังไม่เข้าวงการ
ยังเลยครับยังเรียกว่าเรียนปวชอยู่เลยครับ
เออ อืมอืมครับ
ฮะแล้วทำงานกลางคืนร้องเพลงอยู่ในชัยนาทก็ชวน
ครับ ครับ ครับ
น้าสาวซึ่งเขามีรถปิกอัพแล้วก็น้า พาไปหน่อยเถอะกราบแล้วขอแค่สิงห์บุรีเองลุงเชิดอยู่สิงห์บุรีพอดีเลย
ครับ
เราก็เลยชวนเพื่อนประมาณ 6-7 คนขึ้นหลังรถกระบะนะมาประมาณ6
ครับ
โมงกว่าทุ่มหนึ่งแดดร่มลมตกก็ขับมาที่หมู่บ้านเขา
ครับ ครับ
เข้าไปที่บ้านลุงเลยแบบคือตอนนั้นเด็กวัยรุ่นแบบ
เออ เออ
อย่าใช้คำว่าวัยรุ่นเลยถ้ามองในมุมมันคือเด็กน้อยพวกนี้
เออ
มันสนใจเหรอ
เออ
มาทำไมกัน
มันไปรู้จักบ้านลุงเชิดได้ไงอ่ะ
ถามเลยครับถามป้อมหน้าหมู่บ้านเลยครับก็คือเขาก็บอกหลังนี้หลังนี้
เหรอเออเออเออ ครับครับ อืมอืม
ก็คือเข้าไปนั่งอยู่ในลานบ้านเขาคุณลุงเขาก็มาต้อนรับแต่นอกจากกลุ่มผมนะมันมีคนอื่น
ครับ ครับครับ
อยู่กระจัดกระจายอีกเต็มเลยนะครับเขานัดหมายนี่แหละ
ครับ ครับ
บอกถ้าอยากเจอให้มาวันนี้อะไรเงี้ย
ครับ ครับครับ
ผมก็ไป เขาก็เอาชีตมาให้อ่านอันนี้ผมจะเล่าคล้ายๆกับไม่ใช่คล้ายๆกับเล่าเหมือนกับทุกรายการที่ผม
ครับ
โดนเชิญไปสัมภาษณ์นะเพราะว่า
ครับ ครับ
เรื่องจริงที่มันเจอมามันเล่า100 ครั้งมันก็เหมือนกัน100 ครั้งแหละใครที่ยังไม่เคยฟังก็ฟังจากรายการพี่หนุ่มแต่ใครที่เคยฟังแล้วก็อาจจะฟังลูปเดิมนะครับ
ครับครับ อืม อืมครับ อืม ครับ
คือไปนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วมันเป็นแบบสนามหญ้าจนช่วงค่ำๆเนี่ยคุณลุงก็เอาชีตมาให้อ่าน
ครับ
ในชีตเนี่ยมันก็จะมีกินอะไรเป็นอาหารอยู่ยังไงยานเขาเป็นยังไงอย่างเงี้ย เราก็อ่านผ่านๆ
เหรอ
เพราะว่าเราไม่ได้สนใจข้อมูลตรงนั้นไงเราแค่อยากเห็นด้วยตาเปล่า
ก็คือว่าคือลุงเชิดเขียนในข้อมูลในชีตนั้นน่ะ
ครับ
ก็คือสิ่งที่ลุงเชิดรับรู้มา
ใช่ครับ
ว่ามนุษย์ต่างดาวนั้นน่ะกินอะไร
ครับ
เป็นอาหารอยู่ยังไง
ครับ ครับ
มนุษย์ต่างดาวที่ลุงเชิดติดต่อคุยด้วยนะก็คือมนุษย์ต่างดาวที่พลูโตถูกไหมฮะ
มีพลูโตกับโลกุสองดาว
โลกุสองดาวนะ
ครับครับ
แล้วเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมที่ลุงเชิดเขียนน่ะพอจำได้ไหมว่ากินอะไรเป็นอาหารแล้วอยู่ยังไงอะไรไง
จำได้ว่าลูกเคิร์ฟไม่รู้หน้าตาเป็นไงด้วยแต่
ลูกเคิร์ฟ
อ่านว่าลูกเคิร์ฟ
อ่ะ
แค่เนี้ยผมยังไม่ได้เคย
ครับ
search หาด้วยนะว่าคือไม่ได้สนใจจริงๆอ่ะคือ
เออเออ
เรื่องข้อมูลเนี่ยผมน้อยมาก
ครับ ครับ
ไม่ได้อ่านแบบเป็นจริงเป็นจังแต่อ่านผ่านๆว่าลูกเคิร์ฟนอนเป็นแคปซูล
ครับครับ อืม
นะครับแล้วก็ความเร็วของยานเขาเนี่ยมันถูกบังคับด้วยคลื่นพลังจิตละมันไม่ใช่เครื่องยนต์ละ มันเป็นแบบ
อ๋อ
มันก็เกิน
พลังงานอย่างหนึ่ง
ใช่เกินจินตนาการของเราไปนิดนึงอ่ะ
อืม เกินกว่าที่มนุษย์จะเข้าใจ
เพราะเราก็คิดว่าเขาก็น่าจะใช้เครื่องยนต์เหมือนเราหรือใช้
อืม อืม
เทคโนโลยีที่มันบนโลกมนุษย์นี่มีแหละแต่อาจจะล้ำไปกว่าอะไรเงี้ยแต่พอเป็นเรื่องจิตปุ๊บมันขับเคลื่อนโดยที่ไม่มีเครื่องยนต์เนี่ยเราก็เอาง่ายๆว่า
ครับ อืมอืม
50-50 ละเพราะว่าเราก็ไม่สามารถเห็นยานเขาได้ไม่ได้ไปแกะดูห้องเครื่องเขาเนี่ย
ครับ ครับ
<laughs> มันจะมาเป็นรูปไหนเขาสื่อแล้วเขาสื่อได้คนเดียวอ่ะ
เออ เออ
เราก็ฟังหูไว้หูจริงๆเลยแต่แค่อยากเห็นด้วยตาเท่านั้นเอง
ครับ ครับ ครับ
จะได้หมดข้อ คอรหาหมดข้อสงสัยว่ามันมีหรือไม่มี
อืมอืม ครับ
ครับแค่นั้นเองก็คือนั่งรอลุงเขาเข้าบ้าน
เอาแล้ววันนั้นได้เห็นไหมตกลง
ได้เห็น
เฮ้ย
ครับ
เห็นเหรอ
เห็นคุณลุงเขาเข้าไปนั่งสมาธิสื่อจิตเพราะว่าการจะพบเจอเนี่ยต้องมีคนเป็นตัวเชื่อมก็คือเขาไปสื่อจิตอยู่ในบ้านนั่งสมาธิเท่าที่ทราบมาตอนนั้นนะครับ
ครับ ครับ คุณลุงนั่งสมาธินานไหม
ครับผมก็ไม่รู้หรอกไม่ได้เข้าไปในบ้านท่าน
อ่า
สักแป๊บหนึ่งท่านเปิดประตูออกมาบอกว่าไอ้หนู มาแล้วมาแล้วเนี่ยลุงเนี่ยเดินออกมาจากบ้านเนี่ยผมนั่งหันหน้าเข้าหาบ้านของลุง
อ่า
ลุงเขาก็ชี้ผมก็มองขึ้นไปฝั่งนี้ พอมองขึ้นไปฝั่งนี้ปุ๊บเขาบินมาฝั่งนี้ เป็นลูกไฟแบบน้องๆพระจันทร์
หุย
ใหญ่กว่าดาวศุกร์
ใหญ่ดิ
ใหญ่มากใหญ่มากแล้วก็
มาทิศทางเดียว
มาที่ทางนี้
ปื
ฟื้อผมก็ข้างหน้าเนี่ยดวงจันทร์แบบสว่างไสวเลยสวยงามมากฟื้อแล้วบินมาผ่านดวงจันทร์แล้วก็
ด เออ
ผ่านหัวผมไปเงี้ย เห็นหมดทั้งบ้านคือทุกคนเห็นทั้งบ้าน
ทุกคนที่ลุงเชิดชวนมาดูกันในตอนนั้นนะเด็ก
ครับ ครับ
บ้างผู้ใหญ่บ้างอะไรก็แล้วแต่หลายกลุ่มเนี่ยเห็นกันหมดเลย
ครับ ครับ เห็นหมดครับ
มาปุ๊บผ่านดวงจันทร์ปุ๊บวนกลับไป
ครับ ครับ
วันนั้นที่ดูเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยทอฟฟี่รู้สึกว่าเขาบินอยู่ใน ระดับความสูงเครื่องบินไหมหรือสูงกว่าเครื่องบินไปชั้นบรรยากาศ
ผมว่า น่าจะสูงในระดับเครื่องบิน
ระดับเครื่องบินที่แบบสมมติเราอยู่บ้านอยู่ดอนเมืองเรา บินใกล้อย่างนั้นไหมหรือ
ใช่ณวันนั้นนะณวันนั้นณวันนั้นนะครับณวันนั้นนะที่ทำให้
วันนั้นนะวันนั้น บินเหมือนกำลังจะลงว่างั้นเถอะ
ครับที่ยืนยันผมณวันนั้นคือลำแบบเนี้ยคือบินต่ำมากแต่หลังๆเนี่ยน้อยครั้งที่จะเห็นเขาบินต่ำน้อยครั้งละแต่เห็นไกลๆก็รู้ว่าใช่
อืม อืม ครับ เชื่อเลยเชื่อตอนนั้นเราก็เชื่อสนิทใจเลย
เพราะเครื่องบิน มันเราเห็นมาตั้งแต่เกิดตั้งแต่เล็กจนโต ไม่ว่าจะขึ้นจะลงเครื่องบินลักษณะเป็นยังไงเราเห็น
ครับครับ
ความใกล้ขนาดนี้ถ้าเป็นเครื่องบินยังไงเราก็มองออกว่าเป็นเครื่องบินไฟกระพริบปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันก็เครื่องบินแต่ไอสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันไม่ใช่เครื่องบินแน่นอนแล้วยิ่งย้อนกลับไปตอนนั้นอะโดรนไม่มี
เดี๋ยวนะ ที่เราเห็นเนี่ยเป็นแสงไฟหรือเป็นลักษณะเป็นยานเป็นลำ
ถ้าให้ศึกษาตอนนี้น่าจะเป็นดิสโก้ก็คือเป็นกลมๆ
กลม
กลมแล้วหมุนหมุนได้ในตัวครับ ครับเขาจะหมุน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 แต่เขาจะหมุนด้วยความเร็วมากถ้ากล้องตอนนี้ผมถ่ายติดหลายๆลำเนี่ยที่เขาหมุนเนี่ย
ครับ
คือเขาจะหมุนเร็วมากหมุนหมุนหมุนเพราะว่าเวลาเราถ่ายขึ้นไปเราซูมที่สุดของกล้องของผมเนี่ยมันจะเห็นเขาหมุนติ้ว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 อย่างนี้เลย
ฮะ ครับ
ผมก็งงว่าเอ๊ะ คิดเนี่ยคิดแบบขำๆอ่ะไม่เวียนหัวเหรอ เขาหมุนขนาดนี้คือไม่เวียนหัวเหรอ
เออก็นั่นน่ะสิเออ
หรือตรงกลางที่นั่งอยู่เนี่ยไม่หมุน
หมุนแต่รอบๆอืมอืม
หมุนแต่รอบๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือแบบอยากรู้มากอยากให้เขาลงมาจอดมากว่า
อืม เออเออ
ทำยังไงบินได้เร็วหรืออะไรได้ขนาดเนี้ยแต่ของลุงเชิดวันนั้นนะบิน
อืมอืม
สว่างไสวผ่านดวงจันทร์ผ่านไป
40 คนเห็น40 คนเลย
ครับ
แล้ววันนั้นเนี่ยพอหลังจากที่เห็นกันหมดนะฮะ40-50 คนตรงนั้นแล้วก็เห็นจะบินใกล้ชัดเจนเนี่ย ได้คุยกับพ่อเชิดหลังจากนั้นไหมฮะพ่อเชิดบอก
ไม่ได้คุยเลยครับ
อ๋อพ่อเชิดแกก็
ก็
เข้าบ้านไป
ไม่รู้ว่าวันนั้นน่ะผมจำไม่ได้จริงๆว่าเขาออกมาคุยกับผู้คนในสนามหญ้าไหมเราแค่ช็อกกันเฉยๆ
อืม อืม ครับ
คือได้เห็นแล้วอ่ะก็คุยกับเพื่อนแล้วก็
ครับ
น้าก็มันดึกแล้วไปกลับ
อืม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 
บ้านกัน ก็ลาล่ำลากันแล้วกลับ
ประมาณกี่โมงกี่ยามฮะตอนนั้นที่มา
เท่าที่จำได้คือเจอในหัวค่ำประมาณทุ่มกว่าๆ
ครับ ครับโอ้โหนั่นคือครั้งแรก
อันนั้นคือครั้งแรกในชีวิตไอ้วันนั้นอ่ะคือ ยืนยันเหมือนกับว่าให้มึงเชื่อทั้งใจไปเลยแล้วก็ให้มึงเชื่อไปตลอดชีวิตเลยว่า ฉันมีอยู่จริง
ครั้งแรกแล้วเห็นใกล้ด้วย
ต่ำและใกล้มากคือ
โอ้โห
นั่นแหละโดยเด็กวัยรุ่นทุกคนที่อยู่ตรงนั้นก็เชื่อกันหมดก็เห็นกันหมด
ทุกคนก็
ครับ
แน่นอนว่าเชื่อหมดถ้าเห็นอย่างนั้นกับตานะ
ใช่ครับ
ผมก็ยังบอกอาจารย์วาสนาเลยบอกว่าถ้าอยากให้ผมเชื่อนะ ให้มาให้ผมเห็นแบบนั้นเลย
ครับ
ถ้ามาให้ผมเห็นแบบนั้นเลยแล้วผมเห็นกับตาแล้วผมแบบเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจเลยเห็นเลยว่านี่ไม่ใช่สิ่งอื่นไม่ใช่เครื่องบินไม่ใช่ดาวเทียมไม่ใช่อะไรนะให้ผมเชื่อกับตาเลยนะไม่ว่าจะเป็นโลกุหรือพลูโตนะ
ฮะ ครับ
มาเลยแล้วผมจะยอมเชื่อเลยแล้วผมทำงานให้ด้วยที่สัญญากับอาจารย์วาดไว้นะ
ครับครับ
ยังไม่เห็นครับแต่วันนั้นเนี่ย
ฮะ
ก็ทำให้ทอฟฟี่เนี่ย ทั้งร้อยทั้งร้อยเลยไปหมดเลยใจ
ผมใช้คำว่าทำงานให้อ่ะ
อืม
โดยที่ไม่ได้รับค่าตัว
อ่า
ก็คือผมเป็นคนบ้าในสายตาคนอื่นมาตลอดระยะเวลาเป็น20ปีก็คือจากวัยรุ่นอายุ
น่า อืมอืม ครับ อืม
10กว่าๆ
อืม
ไปนั่งเล่าให้ใครฟังอ่ะ ไอ้นี่เล่นยาแน่เลย
บ้า เออ
ไอ้นี่เพี้ยนไอ้นี่โดนกัญชามาอะไรเนี้ยคือลักษณะนั้นตลอดเราก็เลยแบบ
เมาเปล่าวะ เออเออเออ อืม
ไม่รู้จะพูดทำไมแล้วอะมันกลายเป็นคนบ้าในสายตาคนอื่นแล้วเวลาไปเล่าให้ใครฟังมันไม่มีอะไรยืนยันด้วยหนึ่งคือณตอนนั้นคือเต็มที่คือเพจเจอร์
อืมอืม ครับ เออ
ไม่มีโทรศัพท์ยุคนั้นโทรศัพท์ใช้โทรศัพท์สาธารณะกับโทรศัพท์บ้านสองอย่างเพราะฉะนั้นไอ้กล้องถ่าย
ครับ ครับ
ยืนยันเนี่ยไม่มีแน่นอน
อืม
ยุคของอาจารย์วัฒนา ยุคคุณพ่อเชิดส่วนใหญ่เป็นภาพนิ่งด้วยพี่
ครับ
ภาพนิ่งที่ถ่ายแล้วคือภาพนิ่งอ่ะ โอ้ยภาพเคลื่อนไหวยังยืนยันยากเลยหมายความว่า
อืม
คนไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อยิ่งภาพนิ่งนี่จบเลย
ครับ อืม
จะดึงออกมาให้เก่าขนาดไหนเอามานั่งให้เด็กดูมันไม่เชื่อหรอกตัดต่อไงก็ตัดต่อครับหลัง
อืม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  อันนั้นคือครั้งแรกนะ
ครั้งแรกเราก็พยายามเฝ้ามองท้องฟ้า
ครั้งแรก ครับ
แล้วก็พยายามคุยกับคนอื่น ไม่มีใครเชื่อหนึ่งไม่พอสองไม่เคยเจออีกเลยไม่เคยเห็นอีกเลย
จนมาเมื่อไหร่ฮะที่มาเจออีกครั้งครั้งที่สอง
จนมาจูนกับน้องอีกคนหนึ่งที่อยู่กลุ่มเขากะลาแล้วเป็นเด็กบ้านเดียวกันชัยนาทก็คือชื่อน้องต้องวงคาราเมล
ครับ ครับ ครับ
เป็นศิลปินอยู่ RS สมัยนั้นก็คือ
อื มอืม
ตอนเราอยู่ชัยนาทเนี่ยไม่ได้เจอกันเลยเพราะว่าน้องอยู่ต่างอำเภอ
ครับ ครับ
เราก็เรียนในเมืองเขาก็อยู่อีกอำเภอหนึ่งมาเจอกันอยู่ตอนเขาเป็นศิลปิน RS ผมอยู่ Workpoint ละ
ครับ
ก็นัดกินข้าวกันเพื่อที่จะเอ้ยบ้านเดียวกันนะดูแลกันอะไรเงี้ย
เออ
มาอยู่ในวงการพี่น้องกัน
เออ
มีอะไรบอกกันนะอะไรเงี้ยแค่นั้นเองครับกินข้าวเสร็จปุ๊บน้องมันถามพี่เชื่อเรื่อง
ครับครับ
UFO ไหม
เออ
ผมว่าเอ้ยไอ้บ้ามึงไม่กลัวพี่ว่ามึงบ้าเพราะพี่ถามคนอื่นเขาหาว่ากูบ้ามาเลยแล้วทำไมถามพี่แบบไม่รู้อะไรนึกยังไงให้ผมถามไม่รู้
เออเออ เออ
บอกเชื่อดิพี่เจอตอนนี้ยาวเลย
เออ
พอจูนกันปุ๊บคุยเรื่องนี้เรื่องนี้เอางี้ดีกว่าผมให้เครดิตต้องตรงที่ว่าต้องเป็นคน ถ่ายทอดวิธีการสื่อสาร
ครับ
ให้ผม
วิธีการสื่อสารกับเอเลี่ยนน่ะเหรอ
การวิธีการสื่อสารกับเขาอะ
เหรอ
ว่าผมจะต้องทำยังไงเขาถึงจะมาบินยืนยันให้คนที่ไม่เห็นเพราะว่าตอนนี้
ทำยังไงอะบอกได้ไหม
คือครั้งแรกเลยเนี่ยมันเป็นที่มาของการบอกเจ้าที่ครับจุดธูปครับ
ครับ
บางคนบอกว่าเฮ้ยทอฟฟี่จุดธูปเรียก UFO ไม่ใช่ อันนี้ขออธิบายนะครับการจุดธูป ผมบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง
ก็คือเป็นทางพุทธเรานี่แหละ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เราไป ใช่ครับพุทธผีอ่ะ
เออ
ถ้าบอกเจ้าที่นี่คือผีอ่ะ
เออ
ผีเจ้าที่ก็คือเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาเนี่ย
ครับ
คือเราเข้าไปใช้สถานที่
ครับ
เราก็ไม่รู้นะว่าเขาอนุญาตไม่อนุญาตอย่างน้อยๆเราเป็นเด็กไปลามาไหว้
อืม ครับ
เจ้าป่าเจ้าเขาครับเจ้าที่เจ้าทาง
ครับ ครับ
ที่ปกปักที่นี่อยู่ผมขออนุญาตมาทำกิจกรรมนี้ตรงนี้นะ
ครับ ครับ
ขออนุญาตให้เปิดภพเปิดภูมิเปิด
ครับ
ท้องฟ้าขออนุญาตให้อากาศยานที่มาจากต่างดาวหรือท่านทูตที่มาจากดาวอื่นมาแสดงการมีอยู่จริงของพวกเขาหน่อยให้มนุษย์โลกได้เป็นผู้ตื่นรู้หน่อยให้รับทราบรับรู้
ครับ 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 ครับ
ขอให้ท่านเปิด
ก็นั่นก็คือจริงๆเป็นพิธีการที่ทำในเชิงของพุทธของเรานี่แหละ
ใช่ใช่จุดธูป
ขอเจ้าที่เจ้าทาง
ที่ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยเป็นการสื่อจิตละ
ที่ต้องคาราเมลบอกว่า
นี่ที่สอน
ทำยังไงอ่ะสอนว่าเราจะสื่อสารเพื่อที่จะให้เขามาให้เห็นเนี่ยทำยังไงฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ ครับ ต้องบอกว่าพี่ลองนั่งทำใจว่างๆสงบหามุมดีๆแล้วก็ไปนั่งสมาธิ
ครับ
สักนิดหนึ่งแล้วก็สื่อจิตถึงเขาพี่นึกถึงนะครับสมาพันธ์จักรวาลทูตที่มาจากดาวโลกุเอ่ยในใจเลยนะท่านทูตที่มาจากดาวพลูโต
ครับ ครับ ครับ
ที่ปฏิบัติภารกิจอยู่เหนือน่านฟ้าที่ได้รับสัญญาณชีพสัญญาณสมองจากผมที่ผมส่งขึ้นไปในเป็นคลื่นพลังงานเนี่ย
ครับ ครับ
ให้มาปรากฏให้เห็นณที่ตรงนี้หน่อย
ครับ
แล้วก็นั่งนึกไปนึกรูปสายพันธุ์เกรยานเป็นหน้าตายังไงคือตามจินตนาการนึกส่งนึกส่งนึกส่ง
โอ้
ให้คลื่นเราเนี่ยมันส่งไปจูนเขา
ครับ
แล้วเขาก็จะมาบินให้เห็น
โอ้อันนี้คือวิธีการ
นั่นเป็นการเห็นครั้งแรกกับต้องตอนที่ยังไม่ขึ้นเขากะลานะพี่
ครับ
อันนั้นคือจาบาร่า มาเรื่อยๆมาทีละเรื่อง
เอาอะไรอีกแล้วอะไรแล้วเนี่ย
มาทีละเรื่อง
จาบาร่าคือ
จาบาร่าคือเป็นร้านเหล้าอย่างนี้ป่ะร้านดื่มปัจจุบันเป็นร้านป่ากิ๊ก
ปากกิ๊กเราเนี่ยนะ
กลมกิ๊กเนี่ยเขาไปทำชื่อร้านอะไรของน้องปาวลีกับลูกชายป๋าเขาเปิดเป็นร้านอาหารแล้ว
เออ เออ ครับ
ซึ่งก่อนหน้าจะเป็นร้านป๋าเนี่ยมันชื่อร้านจาบาร่าเป็นร้านเหล้าที่ผมชอบไปนั่งกัน
ครับ ครับ
อีทโปงลางไป อาร์เดอะสตาร์ไปพี่ท็อปผู้จัดการวงพาราดอกไป
ครับ
แล้วก็น้องตุลมือกีตาร์วงเพลกาวน้องตุ้ยที่เสียชีวิตไปนะครับมือกีตาร์วงเพลกาว
ครับ ครับ
เยอะมากเลยนั่งกินกันที่ร้านจาบาร่า
ครับ
ต้องคาราเมลบอกว่าวันนี้โอกาสดีพี่ เฮ้ยกรุงเทพเลยเหรอกลางใจเมืองเลยนะเนี่ยประเสริฐมนูกิจประดิษฐ์มนูธรรมเนี่ยนะ
เออ
เอาพี่โอกาสดีศิลปินดาราอยู่กันเยอะผมว่าเขาน่าจะยืนยันให้พวกนี้เห็นแล้วพวกนี้จะได้ทำงานต่อจากเราพี่เอา ต้องมานั่งพี่สอนวิธีการเลยจุดธูปเลยปือขอเจ้าที่จาบาร่าเสร็จนั่งสมาธิกันสองคนนั่งหากันพี่ช่วยกันนึกอย่างนี้นะพี่นะเดี๋ยวผมนึกด้วยนั่งสมาธิหากัน อันนี้ แล้วแต่ความเชื่อนะผมทำให้ดูวิธีการของผมนะครับเผื่อใครอยากจะลอง
ฮะ ครับ ครับ
เพราะผมเชื่อว่าทุกคนทำได้แหละ
ครับ
ผมยังทำได้เลย
นิ้วนางนะนิ้วนาง
นิ้วนางเป็นนิ้วที่เขาบอกว่ามันมีเส้นเลือดไปถึงหัวใจ
ครับ
นะครับเราใช้ใจ
ครับ
สื่อสารเวลาเขาแต่งงานกันเขาสวมแหวนนิ้วนางถูกไหม
ครับ ถูกต้องเออ
นี่คือแทนใจ
ครับ
นั่งสมาธิไปแล้วก็ข้าแต่สมาพันธ์จักรวาล
ครับ ครับ
ท่านทูตที่มาจากดาวโลกุท่านทูตที่มาจากดาวพลูโตท่านทูตที่มาจากดาวต่างๆที่บินทำภารกิจอยู่เหนือน่านฟ้าของโลกมนุษย์ที่ได้รับการสื่อสารทางจิตจากข้าพเจ้าณตอนนี้ ข้าพเจ้าขอให้ท่านมายืนยัน มาเปล่งแสงปรากฏลำแสงมาบินผ่านเพื่อที่จะยืนยันให้กับผู้คนที่ยังไม่เคยพบเจอท่านได้ประสบพบเจอในการมีอยู่จริงของสิ่งที่มีชีวิตที่อยู่นอกโลกนอกจักรวาลที่พวกเรายังไม่เคยรู้
ครับ โอ้โห
ก็นึกแล้วก็นั่งสมาธิถึงเขานึกอยู่เงี้ยวนๆอย่างเงี้ย
อืม
นึกวนๆอยู่เงี้ยแล้วก็ที่เหลือก็มานั่งรอดูแล้วครับ
ครับ
วันนั้นที่จาบาร่าครับ
ประเสริฐมนูกิจประดิษฐ์มนูธรรมนะ
โซนนี้เลยครับ
อยู่ใกล้บ้านผมเลยในเมืองนะในกรุงเทพนะมันไม่ได้เห็นง่ายๆนะไฟทั้งนั้น
ในเมืองครับ ตี 4กว่าๆครับอันนี้คือโหดแบบงานวันเด็ก คือขึ้นมาเป็นหนึ่ง บึบใหญ่ๆเฮ้ยมาแล้วแล้วก็แตกบุมีเสียงด้วยดังบุ
เออ เฮ้ย
พอแตกบุออกเนี่ยเขาออกมาประมาณ 7 ถึง 10 บินเรียงหน้ากระดาน
ครับ
ผ่านหัวเราไปเนี่ยที่อยู่ตรงนั้นน่ะ
ฮะ
คนตรงนั้นน่ะคืออันนี้ถ้าเห็นคนเดียวแล้วมาเล่าเนี่ยไม่ต้องมาเชื่อผมแต่ถ้าผมจะเอ่ยชื่อทุกคนที่ย้อนกลับไปฟังว่าชื่อใครบ้าง
เออ เออ
ไปถามเขาว่าเห็นอะไรอยู่
เต็มเลยศิลปินเนี่ยเออ
ครับ บิน แล้วทุกลำมีเหมือนไอพ่นที่ท้ายลำหมดเลย
ครับ
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เห็นรูปแบบนี้โดยที่แบบว่าโทรศัพท์ก็ถ่ายกันไม่ทันสักคนเพราะว่าเขามาเร็วมาก บุ๊ อย่างนี้เลยเหมือนงานวันเด็กเลยแต่ตี 4กว่าใกล้เลยครับไม่เกินกิโลแน่นอน
โอ้โห
เหนือหัวเราไม่เกินกิโล ไออาร์เดอะสตาร์
เออ
สะบดเลยฮะ หยาบคายมาก
เฮ้ย
โอ้โหหยาบกว่านั้นอีก
แม่งเอ้ย
โอ้ยอะไรวะเนี่ย
เออ เอออย่างนั้นเลยเหรอ
อย่างนี้เลย ผมมายืนบนเก้าอี้อ่ะ ผมดีใจถึงขั้นแบบว่ากระโดดแล้วตกเก้าอี้มันถลอกหมดเลยเพราะว่าดีใจเพราะว่าหนึ่งคือเฮ้ยสำเร็จแล้วเว้ยต้อง
เออ
กอดกันต้องแล้วตีมือกันเห็นแล้วเว้ยแล้วก็คือ ก่อนหน้านี้พี่ท็อปผู้จัดการพาราดอก
เออ
เขาว่าดึงไอ้ตุนมือกีตาร์เพกาวออกไปนั่งแยกวงแล้วเขาไปนั่งอีกโต๊ะหนึ่งเพราะว่าโต๊ะเนี้ยแม่งคุยกันเรื่องต่างดาว UFO ไป กูไม่ชอบ
แม่งเมาแล้วไอ้เหี้ย
เมามันเลอะเทอะแล้วแม่งไปหมดแล้วสมองไปมาแล้วเลอะเทอะเขาก็ไปนั่งคุยเรื่องดนตรีกันอีกโต๊ะหนึ่ง
เออเออ
นี่พอมาปั้งวิ่งกลับเข้ามาในตุ่มเฮ้ยจริงเหรอเนี่ยกูเห็นอะไรวะเนี่ย
เออ
ทุกวันนี้ไปถามครับผม
อย่างนั้นเลย ทุกวันนี้พี่ท็อป
ก็ลองไปถ้าเจอเขาลองถามผมยังไม่เจอเขาอีกเลยนะ
เออ เออ
ผมยังไม่ได้เล่นคอนเสิร์ตเจอกับพาราดอกอีกเลยก็เลยยังไม่รู้ว่าเฮ้ยพี่ท็อปเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
เออเออ
ผมเชื่อว่าเขาก็ น่าจะชัดเจนละ
เพราะเขาก็เต็มตาเหมือนกันวันนั้นถูกไหม
เต็มกราฟเลยวันนั้นนะคือแบบว่ามันไม่ใช่เครื่องบินแน่นอนอยู่แล้วพี่ไอ้ลักษณะนี้ไม่ใช่พลุแน่นอนอยู่แล้ว
ไม่เพราะมันบึ๊บมาแล้วมันมาแตกเป็น7ถูกไหม
ใช่แล้วบินผ่านหัว
แล้ว วู แล้วกิโลเดียวเนี่ย
ถ้าพลุเนี่ยลักษณะคล้ายพลุ ถ้าบุแล้วก็แตกมันก็จะลง
อืม
แต่อันนี้มันเป็นขนาน กับพื้นโลกเราอะ
เออ
เพราะเขาขึ้นอีกฝั่งหนึ่งฟื้นบุพอเขาแตกบุออกไปเงี้ย ถ้าเป็นพลุเนี่ยมันก็จะแตกออกไปแล้วก็
เออ
ลงตามแนวดิ่ง
เออ
แต่อันเนี้ย ไปอย่างนี้ ผ่านหัวเราไป จนลับตา
แล้วหายเลย
หายไปเลย
โอ้โห
แล้วทุกคนโกลาหลกันแล้วตอนเนี้ยตี 4กว่าแล้วเสียงดังลั่นเลยเราเฮ้ยเบาๆเบาๆเดี๋ยวเขาเจ้าของสถานที่เขาว่าเอาเราขอเขานั่งกินเงียบๆอะไรเงี้ย แต่อีทโปงลางกลับไปแล้วนะ อีทนี่ทุกครั้งเลยอีทขึ้นเขากะลาอีทลงเขากะลาปุ๊บเขามาวูเวาวูเวาอีทไม่เห็น อีทไปทาราวัลเล่จะไปรอดูฝนตกพายุเข้าอีทไม่ได้เห็นเนี้ยอีทนี่คือประมาณ 3-4 ครั้งนะที่ฟาวอีทก็ยังไม่เห็นทุกวันนี้
ผมว่าอันเนี้ย masterpiece นะ
masterpiece
ผมว่าอันเนี้ย masterpiece นะ
หลังจากอันนี้นะพี่
เออ
อาก็เฮ้ยขออีกลำได้ไหมขออีกอันได้ไหมเขาก็มาครับเป็นดิสโก้หมุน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 วิ่งมาวู
ครับ
เฮ้ยเครื่องบินเปล่าวะ
เออ
ดับเลยบุ๊บ ไปจากท้องฟ้าหน้าตาต่อหน้าต่อตาเพราะว่ามันไม่มีเมฆเลยพี่มีดาวมีดาวมีดาวก็คือไม่มีเมฆถ้าหายไปในกลีบเมฆเนี่ยคืออาจจะเป็นเครื่องบินอาจจะเป็นอะไรก็ได้แต่บินมาฟูเครื่องบินเปล่าวะ
ครับ ครับ
ดับบุ๊บอาร์เดอะสตาร์
อาเดอะสตาร์ท้าทาย
ท้าทาย
นะ
ไอ้เหี้ยแม่งดับบุ๊บไปต่อหน้าต่อตาเลยเหี้ยหายไปเลย
เออ
นี่คือความรู้สึกของคนที่เจอนะตรงนั้นเขาก็จะมีความรู้สึกที่แบบ
ครับ
มีสะบดมีอะไรบ้างอะไรครับ
แต่นั่นก็คือเรียกว่า masterpiece ที่เห็นที่กรุงเทพด้วยนะซึ่งเห็นยากนะ
ครับ ครับ ครับยาก
เห็นยากแล้วก็เป็นการใช้จิต
ครับ
ในการขอให้มาเห็น
ใช่
สมาพันธ์จักรวาลถูกไหมฮะ
ครับครับผม
ที่ต้องนะฮะได้แนะนำ
ต้องเป็นคนแนะนำใช่ครับทุกวันนี้ผมก็ทำหน้าที่
ใช้วิธีนี้
ใช้วิธีนี้มาตลอด
ครับ
ผมก็เชื่อว่าถูกถ่ายทอดกันมานั่นแหละครับผมเชื่อว่าคุณลุงเชิดก็น่าจะใช้วิธีนี้แหละ
ครับ ครับ
ครับ
ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ